นั้น มาไหมจ๊ะ มาไหมจ๊ะ อีกหนึ่งตัวขอหน่อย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 อุ้ยหายไปอีกแถวนึง มาขอลุ้นอีกหนึ่งแถวขอเข้าให้หน่อยนั่นแหละสวยจ้า scatter สี่ตัว เข้าแบบนี้สิบการหมุนฟรีไปเลยจ้า ขอดอนๆนะจ้าดอกนี้มา อืบอืบนั่นแหละ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนกลับมาพบกันกับรักจะปั่นอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้พามาเล่นเกมริงจ่อนะคะ ริงสุดวายนะจ๊ะกับทุน สองพัน บาทใส่ bet เริ่มต้นไปที่เท่าไหร่ก่อนดีปะไปสัก สามสิบ เลยดีฝ่านะสำหรับทุนของ สองพัน ของเรานะจ๊ะใครอยากเล่นตามกันนะคะเพื่อนค่ะก็ไปกดสมัครได้นะคะที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะแปะไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเป็นเว็บสล็อตเว็บตรงฝากถอนไม่มีขั้นต่ำแถมยังรองรับ TrueMoney Wallet ต่างหากนะจ๊ะ bet ขั้นต่ำหนึ่งบาทก็สามารถเล่นได้นะจ๊ะมาวายแตกแล้วแบบนี้ combo ต่อไหมไหลต่อมาเพิ่มตัวคูณสี่เข้าไปดอกนี้คูณไปอีกหนึ่งดอกมาคูณหกดอกนี้นอนดอกหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทไหลต่อคูณแปดเข้าไปอีกเก้าสิบหกบาทไหลต่อ combo มาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเออสวยงามดอกนี้สวยงามเข้า super mega สองพันหกร้อยสิบบาทกันเลยทีเดียวมาเพิ่ม bet ต่อแล้วกันไต่ไปที่ bet หกสิบต่อเลยนะจ๊ะสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่เกือบใหม่ของค่าย pg นะคะดามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะก็ถือว่ายังเป็นเกมใหม่อยู่นะจ๊ะส่วนใครอยากเล่นเกมใหม่อีกนะจ๊ะก็มีเพียบนะจ๊ะหรือจะเป็นเกมเก่าก็แตกดีแตกปังหลายเกมมากนะจ๊ะลองเข้าไปสมัครแล้วก็ไปเลือกเล่นดูกันได้นะจ๊ะ scatter สำหรับเกมนี้ที่ต้องการคือ scatter สี่ตัวนะจ๊ะถ้าเข้า scatter สี่ตัวเราจะได้เข้า feature โบนัสหมุนฟรีทันทีลิงเจาะ combo ไหม สัญลักษณ์ตัว Y นะคะจะแตกออกมาให้เราคือต้อง combo สองรอบนะจ๊ะนั่นไงแตกปลดล็อกมา combo หน่อยดีสวยดอกนี้มาอีกสองร้อยหกสิบสี่บาท combo แตกต่อคูณสี่เข้าไปสี่ร้อยสามสิบสองบาทลากยาวๆดอกนี้มาสี่ร้อยสามสิบสาม สามสิบสองอู้ดอกนี้คูณมาอีกสามพันสามร้อยหกสิบบาทไหลต่อคูณสิบมาอีกเนาะๆคูณสิบสองมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาทยังโหด ดอกนี้แตกอีกนอกรอบอย่างปังนะจ๊ะเขา super mega มา ห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทเลยทีเดียว มาต่อเลยแล้วกันไปต่อที่ bet เก้าสิบเลยมาขอดูๆขอปังๆนะคะเกมจะแตกดีนะเราก็ต้องแบบว่าดูอัตราการชนะของเกมด้วยนะคะที่หน้าเว็บเขามีให้ดูนะจ๊ะมีอัตราการชนะของเกมนะคะเราเล่นนะคะเลือกเล่นเกมที่แตกแปดสิบเก้าสิบขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะมาสัญลักษณ์สีเขียวนะจ๊ะเอามาดอกนี้ scatter อีกตัวเท่านั้นมาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะอีกหนึ่งตัวขอหน่อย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 อุ้ยหายไปอีกแถวนึงมาขอลุ้นอีกหนึ่งแถวขอเข้าให้หน่อยนั่นแหละสวยจ้า scatter สี่ตัวเข้าแบบนี้สิบการหมุนฟรีไปเลยจ้าขอดอนๆนะจ้าดอกนี้มา อืบอืบนั่นแหละสวยมาต่อโอ้ยไม่ combo ต่อนะแต่ตัวคูณเราจะค้างอยู่นะจ๊ะตอนนี้อยู่ที่คูณสี่ดอกนี้มาวายเคแบบนี้วายเต็มเต็มอุ้ยสวยงามแบบนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบบาทดอกเดียวนะคะดอกเดียวยังโหดไหลเรื่อยๆมาอีกหนึ่งพันแปดสิบบาทเออสวยดีสวยดี combo แตกโหดไปเลยเข้า super mega สองหมื่นสองร้อยหกสิบแปดบาทอีกเจ็ดการหมุนขอปังปังขอเฮงเฮง ยังไงมาอีกสี่การหมุนสิบสองคูณเลยนะเรามีถึงสิบสองคูณเลยนะมาจ้าสี่ร้อยสามสิบสอง combo แตกต่อไปไว้แบบนี้สามแถวนี้รักยาวๆไปแปดพันหกร้อยสี่สิบบาท สวยงามยัง combo ไหลต่อมีหกร้อยสี่สิบแปดบาทไหลต่อมีห้าร้อยสี่สิบบาทยังไหลต่อเฮ้ยเพื่อนไหลเรื่อยๆไหลดีมากไหลปังมากหกพันสี่สิบแปดบาทโอ้ยดอกนี้มาอีกหนึ่งดอกหนึ่งเงินหกพันเก้าร้อยห้าสิบหกบาทอีกสามการหมุนมาขอขอเพิ่มอีกเยอะๆมาหน่อยนั่นแหละสวยมาอีกหนึ่งดอกมาจ้าสวยงามสวยงามมาอีกนะจ้าดอกนี้สี่ร้อยหกสิบแปดบาทมาหนึ่งการหมุนฟรีรอบสุดท้ายของเราไม่เติมให้แล้วไม่แถมให้แล้วสิบการหมุนของเรารวมเงินออกไปสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่บาททุน สองพัน บวกมา สี่หมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทโอเคเลยนะคะสำหรับวันนี้เราจะปั่นเฉพาะแค่นี้นะคะใครอยากเล่นตามกันก็ไปกดสมัครได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะจ้าแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างแล้วขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องรักจะปั่นด้วยนะจ๊ะ